ฟิตแอนด์เฟิร์ม ผิวสวยใสย้อนวัย ภายในกระชับดับกลิ่นไร้สิ้นตกขาว
เติมเต็มความมั่นใจให้คุณและคนที่คุณรัก ด้วยมาดาม ยี่สิบสอง
มาดาม ยี่สิบสอง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมเต็มความมั่นใจ เพื่อคุณสุภาพสตรีโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นสูตรต้นตำรับที่มีส่วนประกอบมากกว่า สิบสาม ชนิด จนสามารถเห็นผลได้ภายใน สาม วัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมสุภวัฒน์ย้อยประจันทร์ครับในเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงผู้หญิงนะครับพูดถึงเรื่องความสวยความงามของผู้หญิงนั้นนะครับมีหลายท่านได้จัดเรียงลำดับความสำคัญของความสวยความงามไว้ในลำดับต้นๆของชีวิตจริงหรือไม่นะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งมีความสวยระดับนางเอกหนังนะครับมาร่วมพูดคุยและแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์มาดามยี่สิบสอง เพื่อดูแลผิวพรรณดูแลความสวยความงามให้สวยสดใสจากภายในสู่ภายนอกผลเป็นอย่างไรนั้นนะครับเรามาทำความรู้จักและพูดคุยกับเธอไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวธีรัญญาพันธ์วิวัฒนาช่างนะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ อายุอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ทำงานเกี่ยวกับโฆษณาค่ะ เป็นคนดูแลลูกค้าแล้วก็ประสานงานค่ะ
ครับขออนุญาตเรียกว่าคุณเมย์
ยินดีค่ะ
ครับ ปกติเนี่ยเห็นเป็นคนที่ว่ามีหน้าตารูปร่างสวยงามมีแมวมองมาสนใจในเรื่องของการ แสดงเป็นดารานักแสดงบ้างไหม
เออโดยส่วนตัวเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่างอะนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ตัวดูตัวเตี้ยดูตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะดูแลเรื่องผิวพรรณมากกว่า
อืม อ๋อ
ค่ะว่าให้ผ่องใสขาวอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับปกติก็เป็นคนที่รักสวยรักงาม
ค่ะ จะดูแลเรื่องนี้อยู่เป็นประจำนะคะ
ครับแล้วมารู้จักกับผลิตภัณฑ์มาดามยี่สิบสองนี่ยังไงครับ
อ๋อ อันนี้คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้ศึกษากินอาหารเสริม
อ่าฮะ
ทั่วไปโดยตามท้องตลาดนะคะซึ่งซึ่งเราก็ดูแล้วว่า
ครับ
มันก็ไม่ได้ช่วยเรามากมากมายก่ายกองทีนี้คุณพ่อแนะนำแนะนำให้รู้จักกับมาดาม
อืม
ยี่สิบสอง
มาดามยี่สิบสอง
ใช่ค่ะตอนแรกที่เห็นส่วนผสมก็ค่อนข้างจะแปลกใจ
ครับ
เพราะว่าเป็นส่วนผสมที่ เราไม่ค่อยคุ้นชินกับท้องตลาด
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะ ค่ะ เห็นว่ามีส่วนผสมของพวกที่เป็นดูเป็นสมุนไพรไทย ซึ่งในความคิดเมย์ว่ามันเป็นสิ่งที่แตกต่าง
อืม ครับ
แล้วก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเราเป็นคนไทยด้วย
อืมคุณพ่อแนะนำให้รู้จักแล้วก็พอลองศึกษาดู
ค่ะ
องค์ประกอบภายใน
ค่ะ
มีความมั่นใจ
มีความมั่นใจ
ก็เลยได้นำมาทาน
ค่ะนำมาทาน
ครับและหลังจากที่เราทานไปเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง
อืมอันนี้คือต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนแรกของ
ครับ
ต้องเรียกว่าคนวัยทำงานดีกว่า
อ่าฮะอ่าใช่ใช่
คนวัยทำงานทำงานได้สองปี เราก็จะเริ่มรู้ว่าร่างกายเราเปลี่ยนไป
ครับ อือฮึ
อย่างเช่นปกติเป็นคนที่โครงหน้าจะค่อนข้างเล็กอยู่แล้ว
ครับ
อันดับแรกคือแก้มจะเริ่มมีแก้มส่วนคล้อยเวลายิ้มต้องแบบดูมุมกล้องแล้วว่าเอ้ยมุมไหนได้ซึ่งแต่ก่อนจะไม่ค่อยมีเรื่องนี้อันนี้พูดกันตรงๆนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับคนที่ทำงานหนักยิ่งเรียนสายนิเทศศาสตร์แล้วทุกคนก็จะเข้าใจก็คือ
อือฮึ
นอนดึกถุงใต้ตาก็จะเริ่มมาเยือนเริ่มจะมีมาเยือน
ครับ เริ่มจะมีทั้งริ้วรอยทั้งถุงใต้ตาก็เริ่มมาอ่า
ใช่ค่ะสิ่งนี้จะเป็นกังวลค่ะ
ครับอืม
แล้วมาดามยี่สิบสองนี้ทานไปอันดับแรกที่เห็นก็คือว่าโครงหน้าคงที่มากขึ้น
ครับ อืม
ส่วนคล้อยอะไรดีขึ้น
ครับ
ค่ะส่วนถุงใต้ตานี่คือตาก็ไม่บวมส่วนริ้วรอยนี่รู้สึกมันค่อยๆจางลง
อ๋อ ทำให้เรามั่นใจแล้ว
รู้สึกมั่นใจแล้ว
อ่า
ค่ะเพราะว่าเราคนดูแลผิวพรรณอยู่แล้วนะคะ
ครับผมเอ่อคุณเมย์เนี่ยทานไปกี่กล่องถึงจะเห็นอาการต่างๆที่ปรากฏให้เห็นไม่ว่าจะเป็นถุงใต้ตาหรือว่าใต้คางหรือใต้ท้องแขนต่างๆที่มีให้เห็นชัดเจนน่ะกี่กล่องครับ
แผงแรกค่ะคือในกล่องเนี่ยจะมีอยู่
แผงแรกเลย
ใช่แผงแรกในกล่องมันจะมีอยู่สามแผงนะคะรู้สึกจะมีอยู่สามสิบเม็ดแผงแรกก็รู้รู้สึกตัวแล้วค่ะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ที่สาวๆน่าจะชอบที่ว่าอย่างนี้นะคะคือว่าเวลาเราทำงานเยอะเราเครียดเนี่ยเราก็จะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ทานเยอะ
อืม
ทานเยอะก็จะน้ำหนักขึ้นก็จะ
ทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้น
เครียดอีกอย่างนี้อีกหนูรู้สึกว่าการทานนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มเร็ว
อ่าฮะ ครับ อืม
แปลกมากแปลกมากคือเครียดบางคนเครียดแล้วค่ะระหว่างมื้อค่ะแต่นี่คือจะอิ่มเร็วมาก
ครับ ทำให้น้ำหนักเราก็ไม่เพิ่ม
คืออิ่มเร็วแล้วก็ไม่หิวระหว่างมื้อทานเป็นมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับน้ำหนักก็ไม่เพิ่ม
น้ำหนักไม่เพิ่มแล้วมีความรู้สึกว่ามัน firm
อืมอืม
firm ขึ้น
ครับก็อยากจะถามถึงถึงสุขภาพเราสังเกตบ้างไหมว่าภายในของเราเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยเวลามีรอบเดือนมาอะไรยังไงเนี่ยมันจะแบบรู้สึกว่ามันผิดปกติหรือมันดีเอออะไรเงี้ย
ค่ะ หน่วงในตัว อ่า เออผู้หญิงสมัยนี้ยิ่งการกินเนี่ยนะคะพวก
ครับ ครับ
หนุ่มสาวสมัยนี้กินอาหารปิ้งทอดอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เรื่องรอบเดือนเรื่องความเครียดเนี่ยมันต้อง
ครับ
มาช้าหรืออาจจะมีอาการหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนอะไรเงี้ยที่เขาบอกว่ามนุษย์นะคะมนุษย์รอบ
ครับ อ่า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 
ค่ะมันมีแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าเราไม่กังวลเรื่องนั้นเลย
อื
เราเราถือว่าเราไม่กังวลเลยค่ะ
ม ครับอืม
เหมือนทุกอย่างมันเป็นไปตาม step ของธรรมชาติของร่างกายรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า
ครับ อืมตอนนี้คุณเมย์ทานไปทั้งหมดกี่แผงหรือกี่กล่อง
ตอนนี้เข้าสู่แผงที่สองค่ะ
เข้าสู่แผงที่สอง
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เอ่อ พูดตรงๆว่าทานไม่กี่อย่างด้วย
อ่าฮะ
ค่ะเลือกทานมาดามและอีกอย่างหนึ่งก็คือเอนไซม์
ครับ อ๋อ
แต่คือเอนไซม์ในความรู้สึกเมย์เมย์รู้สึกว่ามันก็เหมือนเป็นอาหารที่กินคู่กับข้าว
ครับ
อันนี้รู้สึกว่าเป็นส่วนที่เสริมมาทำให้เรา ทำให้เราชะลอความแก่
คิดไหมว่าเมื่อเราทานคู่กับเอนไซม์เนี่ยทำให้รู้สึกว่าเรามันแบบมันมันมาสองอย่างเนี่ย
มันมาสองอย่างมัน
มันมารวมกัน
มันดีขึ้น
ทำให้เราดีขึ้นอย่างรวดเร็วแผงแรกนี่ก็เห็นผล
ใช่ดิ แผงแรกก็เห็นผลแล้วค่ะ
อืมมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะแล้วแน่นอนว่า จะทานต่อไปเรื่อยๆแน่นอน
ครับอยากให้คุณเมย์ได้ฝากถึงท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านถึงของการทานมาดามยี่สิบสอง
ค่ะ
ทานแล้วผลเป็นอย่างไรมั่งเชิญครับ
ค่ะเออมาดามยี่สิบสองนี้นะคะเหมาะสำหรับหญิงสาวไม่ว่าทุกเพศทุกวัยเลยเอาอย่างนี้ละกันนะคะสำหรับสาววัยทำงานแรกๆเนี่ย ก็เนี่ยแหละค่ะการเข้าสู่เบญจเพสเข้าสู่วัยสามสิบเราก็ต้องการให้รักษาความรูปร่างโครงหน้าหรือสัดส่วนไว้แม้ว่ามาดามยี่สิบสองนี้นะคะเป็นคำตอบของสุขภาพคำตอบของร่างกายค่ะ
ครับคุณเมย์ครับเวลาของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบคุณคุณเมย์นะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ถึงการใช้ผลิตภัณฑ์มาดามยี่สิบสองนะครับพักสักครู่ครับท่านผู้ชมแล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟิตแอนด์เฟิร์ม ผิวสวยใสย้อนวัย ภายในกระชับ ดับกลิ่น ไร้สิ้นตกขาว
เติมเต็มความมั่นใจให้คุณและคนที่คุณรักด้วยมาดามยี่สิบสอง
มาดาม ยี่สิบสอง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมเต็มความมั่นใจ เพื่อคุณสุภาพสตรีโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นสูตรต้นตำรับที่มีส่วนประกอบมากกว่า สิบสาม ชนิด จนสามารถเห็นผลได้ภายใน